เป็นพี่เสมอโอ้ กะเลยจมน้ำตาไว้ท่าหัวมือเธอ นั้นโอละนอความหักจากสิห่างดอกเดียวใด บ่ให้น้ำตา ต้อง ห่วง
อ่านะครับ ก็สวัสดีคุณพี่อย่างเป็นทางการแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่ดูทาง YouTube ด้วยนะครับเป็นไงคุณพี่ตู้เสียงกลางกับ power ตอนเนี้ยเอามาใกล้ๆครับกล้องจะหลุดออกไปตรงโน้นแล้ว
มองไม่เห็น
เอามองไม่เห็นนะ
มองไม่เห็นครบ
คุณพี่เอา power เนาะมาดูเป็น power ก็คือจะเอาไปขับเบสนั่นแหละแต่เราทดลองความเป็นจริงว่ามันสามารถขับได้ไหมขับได้ แต่อาจจะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่อ่าเนื่องด้วยจากงบคุณพี่เขาจำกัดนิดนึงนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ ดี เอ็น นะครับก็ขับสิบแปด พันห้าร้อยวัตต์คู่หนึ่ง นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเสียงกลางสิบห้านิ้ว นะครับอ่าก็คือแท่งเดียวข้างหนึ่งขับเบสข้างหนึ่งขับกลางขับได้ทั้งกลางทั้งเบสเลยนะครับผ่าน cross แล้วก็ mix นะครับคุณพี่ฟังแล้วโอเคไหม นะครับอ่า นะครับ ก็ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเชียร์ไว้ทำคลิปยาวๆให้สวัสดีครับ โอเคคุณพี่